สวัสดีค่ะคุณผู้ชมก็มาพบกับแอดมินนะคะ ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์นะคะ วันนี้ก็ตรงกับวันพุธที่ สิบสี่ กรกฎาคมนะคะ ก็ใกล้เข้ามาแล้วนะคะกับโค้งสุดท้ายนะคะ แอดก็ได้ไปรวบรวมแนวทางการเสี่ยงโชคเอามาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะคะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เพราะเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นค่ะและทางช่องก็ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะคะ เราก็ไปดูแนวทางกันเลยค่ะ เริ่มต้นที่แนวทางของหนุ่มตาคลีนะคะ ซึ่งก็ได้ให้แนวทางเลขท้ายสามตัวบนนะคะงวดประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคมนะคะ ซึ่งตัวเลขก็มี หนึ่งเจ็ดเก้า หนึ่งเก้าเจ็ด เจ็ดหนึ่งเก้า เจ็ดเก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งเจ็ด เก้าเจ็ดหนึ่ง ต่อด้วยชุดรองนะคะ ศูนย์หนึ่งเก้า สี่สามหนึ่ง และก็ ห้าหนึ่งหก นะคะ ต่อด้วยชุดเบิ้ลนะคะ ซึ่งก็มี สี่หนึ่งหนึ่ง ห้าหนึ่งหนึ่ง เจ็ดหนึ่งหนึ่ง และ เก้าหนึ่งหนึ่ง นะคะ ไปต่อกันที่แนวทางแอดทอนนะคะ ซึ่งก็ได้ให้แนวทางเลขท้ายสองตัวบนนะคะงวดประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคมนะคะ ซึ่งก็ให้ตัวเด่นที่หลักเก้าค่ะ ตัวเลขก็มี หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกเก้า ศูนย์เก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดเก้า และ หนึ่งเก้า นะคะ ตัวเน้นก็คือ แปดหนึ่ง แปดเก้า หกเก้า ศูนย์เก้า และ หนึ่งเก้า นะคะ ตัวเน้นก็คือตัวที่วงกลมนะคะ ซึ่งก็มี แปดเก้า ศูนย์เก้า และ หนึ่งเก้า นะคะ ต่อด้วยชุดสามตัวค่ะ ซึ่งก็มี หกหนึ่งเก้า หกแปดเก้า หกเก้าศูนย์ หกแปดหนึ่ง เก้าแปดหนึ่ง และ เก้าแปดเก้า นะคะ ตัวเด่นก็คือ หกหนึ่งเก้า หกแปดเก้า และก็ หกเก้าศูนย์ นะคะ ต่อด้วยสรุปล่างนะคะ ซึ่งก็ให้ตัวเด่นที่หลักห้านะคะ ตัวเลขก็มี ห้าสอง ห้าสี่ ห้าแปด และก็ แปดสี่ นะคะ ตัวเด่นก็คือ ห้าสี่ นะคะ ไปต่อกันที่แนวทางเอดาวเหนือนะคะ ซึ่งก็ได้ให้แนวทางเลขท้ายสามตัวงวดประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม ซึ่งก็ให้เด่นบนที่หลักแปดนะคะ ตัวเลขก็มี สี่แปดสาม สี่แปดสอง แล้วก็ สี่แปดศูนย์ นะคะ ต่อด้วยสองตัวบนค่ะ แปดสาม แปดสอง แล้วก็ แปดศูนย์ นะคะ ตัวเด่นก็คือ สี่แปดสาม แล้วก็ แปดสาม นะคะ ต่อด้วยสองตัวล่างค่ะ ซึ่งก็ให้ตัวเด่นที่หลักแปดเช่นกันค่ะ ซึ่งก็มี ห้าแปด สองแปด แล้วก็ สามแปด นะคะ ตัวเด่นก็คือ ห้าแปด นะคะ คุณผู้ชม ไปต่อกันที่แนวทางรัฐบาลไทยนะคะงวดประจำวันที่สิบหกกรกฎาคมซึ่งก็ให้ตัวรูดที่หลัก แปดนะคะซึ่งมั่นใจว่ามาล้านเปอร์เซ็นต์นะคะสำหรับหลักแปดตัวเลขก็มีสองตัวบนล่างนะคะซึ่งก็มีแปดหก แปดสาม หนึ่งสามแล้วก็สองสามนะคะ ต่อด้วยเลขชอบนะคะตัวเด่นนะคะนั่นก็คือแปดเจ็ดนะคะคุณผู้ชม ต่อด้วยชุดสามตัวนะคะซึ่งก็มีสี่แปดหก สี่แปดเจ็ดแล้วก็สี่ห้าแปดนะคะ ชอบก็แคปเอาไว้ดูนะคะ ไปต่อกันที่แนวทางแอดเปิลพารวยนะคะซึ่งก็ได้ให้แนวทางเลขท้ายสองตัวบนล่างงวดประจำวันที่สิบหกกรกฎาคมซึ่งก็มีตัวเลขคือศูนย์สาม ศูนย์เจ็ด แปดสาม แปดสองและก็ ห้าหนึ่งนะคะ ไปต่อกันที่ชุดสุดท้ายนะคะซึ่งก็เป็นแนวทางของน้องเฟย์นะคะซึ่งก็ได้ให้คู่โต้ดบนนะคะงวดประจำวันที่สิบหกกรกฎาคมซึ่งก็มีตัวเลขคือหกสอง แปดสอง หกหนึ่ง เก้าสอง ศูนย์สอง และเก้าหนึ่งนะคะ ชอบก็จดเอาไว้ดูนะคะเอาไว้เป็นแนวทางค่ะ ท้ายนี้แอดมินก็ต้องขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะขอบคุณค่ะและพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ